สวัสดีนะคะพบกับพลายมอสควาญหญิงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเก็บพันหญ้านะคะ ตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้านะคะแม่มดก็ยังทำงานยังไม่เสร็จ เรากำลังจะเข็นนะคะ พันหญ้าขึ้นรถเพื่อที่จะ เตรียมพร้อมนะคะไปปลูกอีก วันนี้ก็ให้ลูกสาวเขามาช่วยเก็บพันหญ้าขึ้นรถนะคะ โอ้ยเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่เนาะ คันนั่นน่ะมันคันทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาว ทำไมไม่เอาไอ้นั่นลงก่อนนะมันจะเข็นได้เยอะ ไม่เอากระบะท้ายลงจะได้เข็นได้เยอะ
เออว่ะ โง่โง่นิดนึง
โอ้ย รีบรีบเข็นมันมืดแล้ว เอากระบะลงจะได้เข็นได้เยอะๆ เรียงให้มันสวยๆจะได้ขนได้เยอะๆ เสื้อแขนยาวไม่ใส่ไม่ต้องคัน
ทีเดียวก็หมดแล้วมั้ง
ฮะ
รอบเดียวก็หมดแล้ว
รอบเดียวหมดไหม แรงสวยๆหมดยุ่น
ไม่หมด
ฮะ หมดเหรอเนาะ โอ้ยหมดคัน หมดคันทั้งนั้นเลยนะเลย หมดไหมรอบเดียว
จะเรียก
หมดหรือไม่หมดหมดอยู่ หอบหนึ่งหมดแล้ว หมดไหม ไม่ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ ยามันคัน ไปขับไป
ขับอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวขับเองจะขับเอง
ขับเลย ไม่เดินตาม ไปสตาร์ท ไปดีๆเออ ฮะ ทำงานทำการมั่งลูกนี่ก็ได้ไปเลย เอาไปลงไว้ที่นั่นแหละเด้อที่มันมีเพื่อนไปลงไว้ในบ้านเดี๋ยวจะเอาน้ำ เดี๋ยวจะเอาน้ำราดไว้ให้ รากมันออก ตอนนี้เริ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยมาลง นู่นนะคะสวยๆนู่นแม่ควานเพิ่งจะปลูกใหม่ ปลูกไปถึงตรงนู่นนะคะนู่นอีกนู่นเป็นเจ้าหนึ่ง ตรงนี้เราบุกเบิกนะคะเพิ่งบุกเบิกใหม่ ส่วนพี่มดของเรา อยู่นี่ โอ้หายพี่มดหายนู่นเห็นแต่หาง เห็นแต่ตูดเห็นแต่ตูด มดไม่ได้คุยด้วยกินหญ้าไปเลยลูกไหนได้ยินเสียงแม่ควาน หันตูดมาควับเลย ตอนนี้ก็เอาหญ้าลงแล้วก็ไปหมักไว้ก่อนนะคะนี่เราจะหมักไว้ก่อน ถ้าอยากจะให้ดีหมักไว้หนึ่งอาทิตย์ หมักไว้หนึ่งอาทิตย์นี้ขึ้นสวยมากเลยทีนี้พอมันออกราก เอาน้อยๆก็ได้คุณลูก โอ้ยคุณลูกทำดีๆหน่อยคุณลูก หัวหางไปทางเดียวกัน เออ
มันคัน
ก็บอกให้ใส่เสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวมันก็ไม่ยอมใส่เนาะ
มดมดขึ้นหัวมดขึ้นหัว
หญ้านี่มันคันจะตายนี่ มดก็เยอะไม่ใช่อะไรหรอกค่ะมดคัน พอเราตัดกองไว้นี่มดคัน
อุ้ยมด
มันเยอะ
มดขึ้นหัว
<laughs> พอตัดกองไว้นี่มดคันมันมาเลย
ว้า
จะเสร็จไหมนี่มืดแล้วนี่ มดมันเยอะมด
ดูอ่ะเป็นแผลเลย
เออเป็นแผลเลยแหละแม่สู้ทุกวันนะ
แล้วมดมันขึ้นหัวเนี่ย
แม่ก็สู้อย่างนี้แหละทุกวันนี่ ให้ได้เรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่นี่ ตั้งใจเรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่ ทำให้แม่ลำบากนี่ เรียนสูงๆจะได้เป็นเจ้าเป็นนายคน
อู้มด
มดค่ะ มดคันทั้งนั้นเลยนี่ หญ้านี้จะปลูกได้ยาวมากเลยนี่ ขยันตั้งใจเรียนน้องน้ำเอ้ย จะได้เรียนสูงสูง จะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่นี่แม่ใช้แต่แรงงานเลยแม่นี่ ยาง เก็บนี่ไปเอาน้ำมาลดไว้นะไป ดึงสายยางมา ลดไว้จะได้ ชื่นชื่นใจ หอบเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ฉีดน้ำไว้นะคะเพื่อที่จะให้ จะได้หมักนะคะหมักเป็นหญ้าหมักให้ให้รากหญ้ามันขึ้นเวลาไปปลูกมันก็จะได้สวย ลากสายยางมาลูก บอกให้เขาเรียนสูงๆเนาะเขาจะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่ ปี ชาตินี้แม่เรียนมาน้อยก็เลยได้ใช้แต่แรงงาน โอ้โอ้โอ้ เอาน้ำนะคะน้ำลดไว้
ทำไมน้ำไหล
น้ำมันไหลช้าบอวันนี้มันเป็นยังไง ปกติไหลแรงจะตาย งานตัวเองเปิดไม่สุด สอนเขาทุกวันค่ะว่าให้เขาตั้งใจเรียน แม่ก็จะพยายามสู้นะคะให้เขาได้เรียนสูงๆ เขาจะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่ควานเนาะเพราะแม่ควานก็ มีแต่ใช้แรงงานนะคะแต่ละวันแต่ละวัน ตั้งแต่เด็กๆนะคะจนโตถึงห้าสิบ ได้แต่ใช้แรงงาน เพราะว่าเราเรียนจบไม่สูงเนาะ ฝากเมตตานะคะช่วยติดตามพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะกดเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ คนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งซับของท่านมีค่าและมีความหมายนะคะกับเรา คลิปนี้แม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกับเราใหม่นะคะสวัสดีจ้า